สำหรับช่วงบ่ายนี้นะครับจะเป็นผลการประกาศผลสอบ เชื่อว่าหลายหลายคนเนี่ยนะที่เข้าแข่งขันในรอบนี้นะครับ ต้องรอคำตอบที่นะครับเป็นประโยชน์กับตัวเองแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมกันในช่วงบ่ายนี้ตื่นเต้นแน่นอนครับไปพบกันเลยฮะ
จะทำได้ดีค่ะ เพราะว่าทำเต็มที่แล้วน่าจะผ่านค่ะ
ก็ช่วงบ่ายนี้นะครับ ผมคิดว่าตัวผมผ่านแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าแม่ภูมิใจตัวผมครับ ก็ จะช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ ก็จากที่อาจารย์เขาสอนมาก็เป็นการได้ความรู้มากมายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยรู้เรื่อง การทดสอบอะไรพวกนี้เลยนะครับ แต่การได้เข้ามาอบรมก็ทำให้ผมรู้ว่าเออการทดสอบ อี วี ที มันมีกระบวนการทำงานยังไง การทดสอบ อี วี ที มีกระบวนการขั้นตอนในการทำการตรวจสอบยังไงนะครับ ก็ได้รู้ถึงความสำคัญของการตรวจสอบแบบไม่ทำลายมากขึ้นนะครับ
เอ่อก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ที่จะได้รู้รู้ผลว่าที่สอบมาจะผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ก็คาดหวังไว้หน่อยครับว่าน่าจะผ่าน
เอ่อรู้สึกกดดันมากค่ะ รู้สึกกดดันมากค่ะ เพราะว่า ยังไม่รู้คะแนนค่ะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับกับ การที่จะวัดผลการเรียนของเรานะครับ ที่อาจารย์เขาได้สอนมานะครับ ก็ผมก็ทำเต็มที่แล้วอะครับ ก็ ถามว่ามั่นใจไหมก็ไม่ค่อยมั่นก็ห้าสิบห้าสิบอะครับ ครับ
สำหรับผลที่จะออกมานะคะ ก็ คิดว่าน่าจะผ่านนะคะ เพราะว่าทำเต็มที่ ก็รู้สึกตึงๆเครียดนิดนึง แต่ก็ทำเต็มที่นะคะขอให้ผลออกมาดีด้วยดี
และนี่ไม่ใช่การแข่งขันครับ นี่คือการต่อสู้ชีวิตจริง และทั้งหมดนี้คือผู้เข้าแข่งขันกับเราในรอบนี้รอบที่สี่ครับ และวันนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือโฉมหน้าของผู้ที่จะ ได้รับการคัดเลือกเพื่อจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ เอาละครับ ทุกคนตั้งสติให้ดี ผลการประกวดและการทดสอบอยู่ในมือผมแล้วครับ มีทั้งผู้ที่ผ่านและไม่ผ่าน ผมจะพูดชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ให้ผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ เดินออกมา ด้านหน้าห้อง เริ่มต้นที่ นัชชานนท์เชิญครับ ผมยังไม่บอกนะครับว่าผู้ที่ ออกมายืนหน้าห้องนี้ นะครับ เป็นผู้ที่สอบผ่านหรือไม่ผ่าน คนต่อไป ผ่านเข้ารอบไปจับมือกันไว้ดีครับ คนต่อไปครับวีรศักดิ์ครับ เลนบอย คนต่อไปเป็นหญิงสาวนะครับนางสาวลลิสรา และคนต่อไปนางสาวเช่นเคยครับนางสาวชัตริยา และคนต่อไปครับ วรสิทธิ์ เอาละครับ และแบ่งออกเป็นสองฝั่งแล้วนะครับฝั่งขวามือของผมคือผู้ที่จะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ตามทีและฝั่งซ้ายคือผู้ที่ได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อก็ตามทีทั้งสองฝั่งจับมือกันดีครับ และนี่คือผลการตัดสิน เรียบร้อย ฝั่งซ้ายมือครับ มั่นใจไหมครับ มั่นใจครับ ฝั่งขวามือครับ มั่นใจไหมครับ มั่นใจมั่นใจ และนี่คือผลการตัดสินซีซั่นที่สี่ครับ ขวามือครับ เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อครับ และที่ไปต่อคือซ้ายมือผมไปเอง ผมจะประกาศอันดับที่สี่นะครับมีด้วยกันสองท่านคะแนนเท่ากันมา เป็นใครนั้นพร้อมแล้วเริ่มครับ ผู้ที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สี่นะครับมีสองท่านด้วยกันนั่นก็คือ เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณอนุชาขอเสียงปรบมือครับ และอีกหนึ่งท่านครับเป็นสุภาพสตรีครับคุณอาริยา ไม่น่าเชื่อเลยนะครับจะเป็นไปได้ และนี่คืออันดับที่สี่ทั้งสองท่านนะครับที่ควบคะแนนกันมาเอาล่ะนะครับไปดูอันดับที่สามต่อกันเลยนะครับอันดับที่สามเป็นหนึ่งท่านเท่านั้นเองคุณเป็นสุภาพบุรุษ ขึ้นต้นด้วย ตอปาก มึงอะไร ชื่อเรียกว่า ปรเมศครับขอเรียกมาครับ อันดับที่สามนะครับ และ อันดับที่สองและอันดับหนึ่งมีสองท่านผมจะไม่บอกนะครับว่าเป็นใครบ้างขอเรียนเชิญสองท่านออกมายืนด้านหน้าครับศักดิ์ศรีพิมลและ สลายุทธครับ สลายุทธสลายุทธอิอินักเกต เอาล่ะจับมือกันไว้แน่นครับ คุณคือผู้ที่หนึ่งท่านจะเป็นอันดับที่สองหนึ่งท่านจะเป็นอันดับที่หนึ่ง ผม จะประกาศผู้ที่ได้อันดับที่สองครับนั่นหมายความว่าคนที่ไม่ได้ประกาศจะเป็นอันดับที่หนึ่งทันทีในซีซั่นนี้ ผลของ อันดับที่สองในซีซั่นนี้คือ ศักดิ์ศรีพิมลครับ
เย้
และนั่นหมายความว่าสลายุทธนะครับเป็นอันดับที่หนึ่งครับ ด้วยคะแนนสูงสุดถึงร้อยสี่สิบคะแนนเต็ม รางวัลไม่มีให้มีให้แต่คำชมเชยว่าเก่งมากขอบคุณมากอ่ะพูดความรู้สึกหน่อยครับ
ตื่นตื่นเต้นมากเลยครับกับการแข่งครั้งนี้ ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งครับ ต้องขอบคุณคนที่สอนทุกคนด้วยนะครับก็สอนได้ดีมากครับผมก็ได้ประสบการณ์ที่ดีจากการแข่งครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
บรรยากาศความสนุกสนานทั้งหมดนะครับในซีซั่นที่ สี่ นี้ความสนุกสนานจะเกิดขึ้นอีกครั้งในซีซั่นที่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปในปีหน้า เราก็ติดตามครับ โอกาสนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ